เอาเจ้ายอดเซียนมาต่อครับมาหาประสบการณ์ เบาไม้ครับตัวนี้ ไต่ไปเมื่อกี้ก็ขันนะครับ ขันคามือครับตัวนี้ คึกจัดครับตัวนี้ขันคามือครับ ตัวนี้ต่อสายไฟอาชีพนะครับ ทะเลเยอะครับวันนี้จะมาเก็บแต้มเพิ่มครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสัก2 นาทีครับเดี๋ยวผมไปหาที่นั่งครับ เดี๋ยวมาฝากติดตามครับว่าจะหมานไม่หมานครับ ตัวนี้เวลาเรียกหัวปากธรณีนะครับ เวลานกจะเข้าครับหัวปากธรณี